ตัวเขาอยากไปเล่นน้ำสงกรานต์นะ
ฮะ
เขาอยากไปเล่นน้ำสงกรานต์
ใช่ใช่เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์ อะไรนะ
เขาอยากไปเล่นน้ำสงกรานต์
ไม่ได้ยินเลยอ่ะพูดพูดพูดใหม่ดิ
เขาบอกว่าเขาอยากไปเล่นน้ำชงชงชงกรานต์
ตัวก็ขยับเข้ามานั่งใกล้ๆเขาสิ เออ เออมันนั่งใกล้ๆก็จบ
เขาอยากไปเล่นน้ำสงกรานต์
ฮะเล่นตอนนี้เลยนะ
ใช่
เล่นน้ำสงกรานต์
ใช่
ณเวลานี้นี่นะมันหาที่เล่นไม่ได้ เฮ้ย เขามีวิธีตัวเขารู้ละไปเล่นที่ไหน
ว้าวขอนกกา
โอ้ยอุ้ยไม่ต้องพูด ดู
ไม่อย่างนะตัว
เล่นน้ำสงกรานต์ในยุคโควิดและไม่มีโควิดแต่งตัวในยุคปกติ
โดนอีกแล้วกู
แต่งตัวในยุคโควิด
ปะตัว
ไปจริงเหรอเขากลัว
โอ้ยจะกลัวอะไรนักหนา
หยุดเชื้อเพื่อชาติดีกว่าไหมไม่ไปอะ
เอากลัวเล่นสงกรานต์
รดน้ำดำหัวในยุคปกติ
ขอบคุณนะลูกเอ้ยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อยากเล่นแป้งก็ไม่บอก
ขอให้รักโอ้
เราขอโทษตา
เป็นไงตาไหวนะ
สบายดีเจอกันนะลูกปีหน้าก็ไม่ต้องมาก็ได้แล้ว
รดน้ำดำหัวในยุคโควิด
เออสงกรานต์ปีนี้ก็ระวังด้วยนะลูกยุคโควิดปีนี้เว้นระยะห่างกันด้วยนะ เออ
สวัสดีครับตา
ครับผม โอ้
บุญใหญ่บุญใหญ่
ลูกแม่เอ้ยเดี๋ยวเอายาแก้ปวดไว้
ฉีดน้ำในยุคปกติ
A few minutes later.
ภาพเดิมเป๊ะ
เล่นน้ำในยุคโควิดแบบออนไลน์
สวัสดีวันสงกรานต์ครับเล่นน้ำออนไลน์ครับผม
เฮ้ยอย่าสาดอย่าอย่า
โอ้เล่นนิดนึงนะนิดเดียว
โอ้ขี้อยู่ขี้อยู่โอ้โห
ไอ้นี่จะเอาเหรอ
ไม่เอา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 
อืม ได้ อย่าเอ้ยจะ มามายังไงฮะฮะ ได้ ได้
พี่ยาพี่ ไอ้เวรเอ้ย นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม จ้า ไม่เอาไม่เอา ก็ได้นะ
เต้นในยุคปกติ เต้นในยุคโควิด ขับรถในยุคปกติ
มาจากที่รัก
ขับรถในยุคโควิด
พี่ไปเข้าสาร
ขึ้นได้
Okay.
สังสรรค์ในยุคปกติ
โอ้ยสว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 ย
สังสรรค์ในยุคโควิด
มาเอาถ้วยมาเดี๋ยวพี่แบ่งขนมเส้นให้
ตัวเอาให้เขาหน่อยเขากลัวโควิดอ่ะ
กินเลี้ยงในยุคปกติ
สุดยอด ชื่นใจ
กินเลี้ยงในยุคโควิด
โอ้ย เนี่ยแหละพวกเรากินกันที่บ้านนี่แหละปลอดภัยดีไม่ต้องออกไปเสี่ยงอะไรด้วยซ้ำอยู่บ้านช่วยชาติดีกว่าประเทศไทยเราจะได้หายจากโรคโควิด ชื่นใจ อืมอ่า เฮ้ย
เหมือนฉีดน้ำในยุคปกติ
เอ้าพี่สวัสดีครับ ขอฉีดหน่อยพี่ ขอฉีดหน่อยพี่อ๋อสงกรานต์พี่สงกรานต์
สะใจมากเลยครับ พอยังครับ
ยังครับ
ยังไม่เปียกเลยครับ ยังไม่อยู่ดีเลยครับ
ขอโทษครับ
เหมือนฉีดน้ำในยุคโควิด
เฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับคุณ
ทำไมครับ
เล่นสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ครับผม
ต้องตรวจก่อนนะครับผม
มาครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีไข้เหรอครับ
ไม่มีสมองครับ
เอาไอ้นี่
ปะแป้งในยุคปกติ
ขอปะแป้งโอ้โหขอแป้งหน่อยครับขอแป้งหน่อยครับ ขอแป้งหน่อยครับ โอ้ขอปะแป้งหน่อยครับ ขอปะแป้งหน่อยครับ
เอาเอาเยอะๆเลยตอนนี้
ขอปะแป้งหน่อยครับ
โอ้โหอัดรูจมูกด้วย สั่งออกมา
ขอปะแป้งหน่อยครับพี่ขอขอปะแป้งหน่อยครับ
ถูขี้ฟัน
ปะแป้งในยุคโควิด
อุ้ยน้องสาวครับพี่ขอไอดีไลน์หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะพี่โควิดห้ามแตะต้องตัวกัน
เอ้าทำไมพี่ถึงปะแป้งน้องไม่ได้อะถ้าปะแป้งไม่ได้พี่ขอไอดีไลน์ได้ไหมครับ เนี่ย โอ้โหแป้งก็ถือเฉยๆเนี่ยเอาไปเล่นทำไมเนี่ยทนจริงๆเลยไปเธอ
ทิ้งเฉย
ตัว
โอ๊ย
มันไปไม่ได้นะตัวรู้ไหมช่วงนี้เชื้อโควิด สิบเก้า มันกำลังแพร่ระบาดกระจายทั่วประเทศไทยมันอันตรายมากๆเลยนะมันเสี่ยงต่อสุขภาพร่างกายตัวมากๆเลยนะเขาว่าไม่ควรออกไปดีที่สุดหยุดเชื้อเพื่อชาติดีที่สุดจะออกไปไหนมาไหนนะครับอย่าลืมใส่ผ้าอนามัยกันทุกครั้งด้วยนะครับ
อนามัย
ใช่ใช่ครับหน้ากากอนามัยแล้วก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคนนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติดูแลสุขภาพร่างกายให้เรียบร้อยประเทศไทยต้องชนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง jasmio channel ไปถึงสองล้าน subscriber ด้วยนะครับทุกคน
เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นดันน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอ